Hammerstorm.
อะไรวะ
เอ้ย
ไก่ปะล่ะ
อืม ก็สูสีป่าวะ
แฮมเมอร์แม่งแพ้รัวๆเลยสัตว์
Blacksmith.
ไอ้เหี้ยนี่อีกตัวหนึ่งไอ้สีฟ้าๆแพ้รัวเลย
ฮัลโหล
โอ้แพ้รัวทั้งทีมเลยสัตว์ เนี่ย
ฮัลโหล หืม เล่นหนัง
แม่มันเล่นเก่งด้วยสีฟ้าดูติด normal
ไม่โทร
มีสีฟ้าสีน้ำตาล
จบมานี้เดี๋ยวฉันโทรไปหา
Shadow Blade.
เฮ้ยยัดแมนมันเลือกตัวโหดกันจังวะ
เวนชาโดว์เบดว่ะ
ไอ้ยังพอเล่นได้ปะ
ตามนี้นะ
กูไปละ
มาแล้ว
โทรได้อยู่
Moon Queen.
เอาไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้แคนรีบไวให้ไว
Emerald Knights.
หืม ชิดแม่
กูนึกว่ามึงจะกดอาร์ทีเซียไอ้สัส
ตีใกล้หมด
กูกำลังจะกดแล้วสัตว์เอ้ย
ก็ไอ้เหี้ยกูปกติกูนึกว่ามันจะเล่นอาร์ทีเซีย
แล้วเราตีใกล้หมดด้วยไงมึง
ไป
แก๊งวะหรือว่าไง
ล่างกัน ดูก่อน
โหแต่
แข็งได้เหรอวะ
มันแคนนะเด็จะแก๊งได้ป่าวะ
ได้อยู่ไอ้เหี้ย
ไม่มันควรสลับกันอ่ะควรเป็นไอ้หนุ่ยมาแทนอ่ะกับไอ้นุกอ่ะแล้วเอาไอ้แคนขึ้นไปบนอ่ะเพราะมันตันชัว
หน่วย แยกนะ
ไอ้ชัวร์แล้ว
หน่วยมาล่างหน่วยไปบน
กูเปิดให้ก่อน
อะไรนะ
รอในป่าดีๆ
ไม่ต้องก็ได้
ลองดูก่อนก็ได้
เดี๋ยวพีเดโดดได้กู
ถ้าโดนก็โดดได้อ่ะคือกลัวโดดได้ไม่ต้องห่วง
ก็ได้
ไอ้หนุ่ยใส่ตัวเองดีๆนะ
ไอ้มึงยืนคนเดียวนั้นน่ะ
ตายหา โห
มึงปักหวาดใกล้อย่างไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยเข้าใจทำไมมึงชอบปักตรงนี้
นี่เปิดป่าซะโล่งเลย กลัวมันกลัวมันกลัว
การตุ๋ยเหี้ยมึงปักลึกเข้าไปหน่อย
เนี่ยวาเลนมาแล้ว
มันเห็นมึงไหมเนี่ย
มันไม่เห็นกูอะที่แน่
กูว่าต้องเป็นกูแล้วแหละที่ ดูดีๆนะไอ้สัส
เออ
ไปกลางระวัง กลางตัวงาลิฟละ
อะไรมาดิ
หวาดหวาดป่ะ
แฮมกับมูนโอ้นี่
มูนมูนนะมูนนะ เราวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วมา
เอา ต้องได้แล้วแหละอ้าว
ทัน
ไม่ทัน
ไปตาม
นิ่งเลย
ดีดีดี
ทีนึง ดักเลยแคนดักเลย มีโดดไว้เงี้ย
แตง
ยังไม่มีว่ะยังไม่มีว่ะ
นี่ไงมีวะล่ะ
ต้องได้แล้วแหละ ต่อ
สองตัวแม่
ต้องได้แล้วแหละ โอ้โหยัง
โอ้
สวย
อ่ะแยกย้ายแยกย้าย
กินหนมกิน
วางไปบนละ
เฮ้ยมึงอยู่ล่างก็ได้ อ๋อต้องมาอยู่กับไอ้หนุ่ยนี่หว่า เดี๋ยวกูขอไปสองพอ
มึงจะอยู่ไอ้เฮียกูอยู่ไอ้หนุ่ยก็ได้
อ่ะกูเข้าป่าละ
เดี๋ยวมึงแวะเข้าป่าได้ทั้งคู่
มันหวาดนี่ใช่ป่ะ ไม่ได้หวาด
ไม่น่าจะหวาดถ้าหวาดมันก็ต้องรู้
ไม่ได้ระบาดไม่ได้ทำอะไรเลย
มานาเกี้ยง
ที่มานาก็ไม่มีแน่จะ
ไอ้หนุ่ยมานาสองขวดอะ
เอาออกโหมึงรีบจังวะหนุ่ยกำลังจะบอกไม่ต้องเลย
เอาถอยถอยถอยมึงรีบกดเดี๋ยวก็โดนตีอ่ะ
การตัดรูนล่างด้วยนะ
เออได้ได้
ศัตรูหายไป
กิน สวย
อือหืออุ้ยอินวีด้วยมึง
กินหน่อย
พอไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
Invisibility.
ถอยเลยถอยเลยกูไม่มีอะไร
มูเล็ก
ไงมูล ไอ้ยหนึ่งกูซื้อรองเท้ากัน
แป๊บนึง กูไม่มีโดดอ่ะเดี๋ยวนึงได้รองเท้าแล้วด้วย
ศัตรูหายไป
แต่กลัวมูไม่ตายเลย
ก็ขู่มันไม่ได้ก็ขู่มัน กูว่าไม่น่าตายมันมีแฮมช่วย
ศัตรูหายไป
นั่นแหละประเด็น
ระวัง
หายเลยสันไม่กล้าออกมาเลย
โอ้หายไปเลยวะ
โอ้หายนะ
ออกไหมออกไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง
เอา
ให้โดน
ต้องโดดก่อนนะ
โอ้พี่เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอ
โอ้ เมื่อกี้ไม่โดนด้วยนะ
โอ้มานาหมดกลางเสียดาย
โอ้ พร้อมมา พร้อมแล้วแหละโอ้ โห ไอ้ฐาน วิ่งไวยังวะ
ล่อมาล่อมาล่อมา
โหมานากูก็หมด
ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
วิ่งไปดี โอ้ยสวย
โอ้โหไม่น่าติ๊กหัวเลยสัตว์
สวัสดีก่อนแก
4-0ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูมัวแต่ติ๊กหัวไง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ปัญหาอีก
เอาอีกแล้ววะหนุ่ยเน็ตหน่วงอีกแล้วเหรอ ยังขำอีก
เป็นอีกดีเฮีย
เวเนอร์
มึงจะไม่ให้เขาเลิกใช้เหรอ
ว่ามันก็สั่งไม่ได้อยู่ดีอะ
คุยดีกับมันเราเงียบๆไว้
เย่
ไม่ว่า
เย่
ชาโดเบส เดี๋ยวเจอกัน
ไหนมึงบอกให้คุยดี
ลุยไหมเนี่ยเหี้ย กดยกเลิกเลยสัตว์
โหกูกำลังจะถามเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
บอกพี่มึงรอต่อไป
ไปกันเลยสิวะ
ๆแล้วมึงบอกให้พี่มึงเลิกใช้ยัง
เมื่อกี้นั่งนึกอยู่กูจะถามอะไรดีวะ เฮ้ยรุ่นเล็ก เอ้า วางของไว้ไหมอ่ะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อ๋อ
สู้ไปหน่อยสู้ไป
ขึ้นไหม 5-0ไปแล้ว
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โอ้โห เฮ้ยนั่นอ่ะอีกนิด ตัวอะไรวะ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮียกูถอยแล้วนะสัตว์ยาว
ตามไม่ดีหนุ่ยตามไม่ดี ได้หนุ่ย
เฮียกูสาเติมเลือดอะไรเมื่อกี้
ตกใจเลยเมื่อกี้
กูละหน่าย
เฮ้ยแต่เติมเลยเมื่อกี้ถ้าไม่เติมนี่ตายนะ
ตายดิเฮีย
เฮ้ยมันมาตัดรูนล่างบอกวะลิปไทย
มาว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
ทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย
เอาไงเอาไง
มึงขึ้นเนินดิขึ้นเนินขึ้นเนิน
เออวิ่งมา
ทิ้งกูเลยทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย
รอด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  แต่หมามาหากูแล้วเนี่ย
วิ่งดีๆเดี๋ยวหมา
แคนเขาป้อมไปก่อนเขาป้อมไปก่อนเขาป้อมไปก่อน
เฮียมันหมามาหากู
เฮ้ยเอากินต้นไม้ไปกินต้นไม้ไป
เหี้ยมึงหมามาบด
ไม่เอา
เอา
ไม่เอาแล้วนั้น
ทิ้งไว้คนเดียวอีเวน แล้วใครวับสวนมาเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ดูพี่หนุ่ยดูพี่
เหี้ยหนุ่ยวะ
กูเวนเลย
หนุ่ยยังไงล่ะ
หนุ่ยตาม
มึงเข้ามาทางนี้ดิ
ตาม
เฮ้ยมึงโหดไล่เลยวะไล่เลยวะ
โอ้โหเหี้ยเร็วนะ ไอ้เหี้ยการเอาอะไรในป้อมเลย
มานาหมด
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไอ้
หนุ่ย
สัสข้าว
ไม่น่าเข้าเลยอะ
กูมีตันไหม รอให้กูทีเดี๋ยวรอรุนแป๊บนึง
หนุ่ย
ว่าไงไอ้เหี้ยมึงโดดไงมึงเข้าใจว่ากูไม่มีรองเท้า
มึงช้า ไม่มีมอน
เฮ้ยหนุ่ยตัน
เย็น
ด่าว่ะ
ใจเย็น
ได้ตัน
รู้จักบอก
ใจเย็น
ตันได้ตัน
กลัวตัวปลอมรอด
ออกมาตันเลยตันให้ได้ตันให้ได้
เอา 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 หนุ่ย
กูรอในนี้แป๊บนึง
แขน หนุ่ยมึงกลับไปเลยปะ
เฮ้ยแต่มานากูไม่พอว่ะรีไม่ได้ด้วย
กลับไปเลยปะกลับไปเลยปะ
คือกูมีแหวนรีเว้ยแต่มันไม่มีมานารีแหวน
ไม่มีมานากดลี
ยืนรอยืนรอยืนรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยรอก่อน เอาเลยโอ้เอาเลย ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยทัน
กูได้
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
กูได้ว่ะ
ให้กูว่าเล่นจัดอันดับแม่งเบาอ่ะแม่งเบา
หนีได้ตันหนี
เออมันสบายขึ้นเยอะเลยนะ
กว่าเล่นไม่จัดอีก
ว่าสบายขึ้นเยอะเลยนะอ้าว
โดนใบเหรอ
เฮ้ยหนุ่ยกินเถอะกินเถอะกูขอร้องอ่ะ ก็กินต้นไม้ไปดิหนุ่ย
ไอ้เหี้ยโดนตี
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เย้กูได้รองเท้าแล้วไอ้สัส
ก็ดีแล้วนี่ อะไรของมึงวะ
ดีใจที่ได้รองเท้า
ดีใจ
เหี้ยวิ่งทันกับคนอื่นสักที
หนุ่ยเมายาปะเนี่ยกูถามจริง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แต่ก็เพิ่งดูคลิปไอ้นี่
ไอ้เหี้ยย้ายเล่นมากดบนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่เอกส่ง
เกี่ยวให้ได้หนุ่ยเกี่ยวให้ได้ตัวเนี้ย
กูว่าเอาหมดเลยดิอ่ะ
หนุ่ยตันอย่างเดียวพอ
เฮ้ยแอดว่ะตุก
กูว่าเอาหมดเลย
เล่นเลย
เฮ้ย เข้าไปดิ เข้าไปเข้าไปเข้าไปตอนนี้
โหดจังวะหูชาโดลงมาแล้ว
เฮ้ย
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูสงสัยหลายอย่างคือตอนนี้ assist กู5แล้วอะ
อ่า
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่กูให้ยาแดงอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับถุยกูตีคีบก็ได้
ไอ้สัส
คือตอนนี้ assist กู5แล้วแล้วกูยังไม่ได้ kill เลยเนี่ยแล้วของกูก็ไม่ทันเลยเนี่ย
ไอ้ตัดไฟมันแรง
ไปแรงเหรอวะเหี้ยแน่
คือกูจะโดดแล้วกูก็เกรงใจไง
ไฟแม่งแรง
เฮ้ยไอ้การเจอ
เฮ้ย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 รีบถ่ายรีบถ่ายไปไหนแล้ววะ
เอาไอ้เหี้ยติด
เอ็งหนุ่ยติดลาก
หัวอีก
เนี่ยตอนเยอะ
ตาม วินวอล์กอยู่เฮ้ยกู double กูเยอะว่ะ
เนี่ยกูบอกแล้วตอนเยอะ
เฮ้ยถอยมาทางขวาถ้าถอยอ่ะ
นั่นไงไอ้เหี้ยการมึง
อุ้ยสแมกดาวว่ะ
ไอ้อูเข้าไอ้อูเข้าเฮ้ย
รอเดี๋ยว
อ้าว
กูเดินมา
อ้าว
อ้าวที่หาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้หมดไหมเนี่ย
อือหือ
เฮ้ยแฮมเมอร์
โอ้เลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้ว
มากูเอาแฮมไอ้เหี้ยมันมีวินวอล์ก
อีกนิดอีกนิดชาโดว์อีกนิด
ตันได้ปะวะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้ไม่เอา กีหน้าตามลิฟต์เดี๋ยวเฮียลิฟต์แม่งวินวอล
ว่าไงเฮ้ยสีเหลืองใครวะ
นี่อ่ะ
เอออย่างนั้นเนี่ย
โอ้ยการไม่บวกยาว
เอายังไงยังไง
ไอ้การเดี๋ยวกูตันให้เปล่า
ถอยไม่ได้ ล่อดิล่อดิ
หนุ่ยหนุ่ยเร็วเร็ว
พวกมึงตบไก่ยิ่งกว่าอะไร
เดี๋ยวกูกลัวมึงไม่ได้มากเลย
ไม่เดี๋ยวกูโดนด่านะ เดี๋ยวโดนด่าว่าลาด
คือมึงตันไปเถอะกูไม่เหลืออะไรละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
ไอการพูดเศร้าเลย
หน่วย ถอยถอย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ยเพื่อนบวกว่ะ
ไอการพูดเรื่องน่าสงสาร
ถอยถอย
คือตอนนี้กูเป็นพีเดที่แบบ
มีมาน้ำเนี่ยหน่อย
ที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะที่ไม่มีอะไรเลย
ไอ้เจ็ด นก
อ่ะเกี่ยวสวยสวยดีดีดี
หายเข้าไม่ทันว่ะ
ถอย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 นี่ไงมาแล้วไอ้สัส
ข้าก็ตบเรียบ
มาจากไหนวะพระเอกสัตว์ นี่ไงคูณสามเป็นไงบอกแล้วหนุ่ยอยู่ที่ดวงมึง
เย้ โอ้โหดวงจริงๆดวงล้วนๆ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว assist 9แล้วนะ
เย้
อ้าว
เฮ้ยนี่ assist กู9แล้วนะ เฮ้ยจริงเหรออู โอ้โห
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โหหนักว่ะ ไม่โอ้แต่เวลมึงยังนำกูไง
กูเนี่ย9ไอ้สัตว์ เอามาจากมึงไงเฮีย
เฮ้ยกูสี่ว่ะ กูได้บิงแล้ว
หน่วย
นะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นอะเอาหน่อยดิ
เอาว่ะบิงไปแล้วมันจะพอวะท่าหนึ่งอ่ะ
อุ้ยสองตัวว่ะกูไม่ไหวรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่พอไม่พอ
กูไหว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 
เอาไหวเปิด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 ไหว
มึงกูไม่ไหวกูไม่ไหว
แทนให้
เปิด เปิด
ไอ้เชี่ยขึ้นมันไม่ทันนะเพื่อน
ตรงไหนเนี่ย เข้าตรงไหนเนี่ย
ก็ไอ้หนุ่ยไปยืนร้อยหน่อยดิ
จะไหวอ่ะ
กูเติมเริ่มมี
เอ้ยเจอละ
นี่ไง
นั่นไงลิฟต์นั่นไง
ตัวปลอมมาดีเลยใช่
จริงหรือหลอก
อ่านแล้วอุตันเลย
จริงหรือหลอก
เฮ้ยหลังมาว่ะ
เอาหลังไปเอาหลังได้ต่อเลย
เอาเฮียละหลังกูโดนละ
ตันให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ตามไม่ได้เฮีย
มันตีหนีไปแล้วว่ะ
แม่งรออยู่
เฮ้ยได้แล้ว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 
เฮ้ย
ได้แล้วครับ มูยังแฮมเมอร์ไปแหละมีว้าวใครมีว้าว
แน่งแกช้อปปิ้งไอ้สัส
เดี๋ยวรอคีปมาก่อนค่อยกด
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กูจะว้าว
กลับบ้านดีกว่ากู
มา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 
อ้าวได้
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียว
โอ้ยสัตว์เอ้ยเงี้ยไปเลยเก็บตกเลย
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
มูลทิ้งเพื่อนลี
เนี่ย
หืม
เอายาแดงเปล่า
พอละ
เฮ้ยนก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแคนคลิปในป่ากูยัง
เดี๋ยวมาได้หน่วยมาได้
เอาเปล่า
จะเอาอีกเหรอ
มา
นี่เพลงกูหนีใช่เลยเนี่ย
โหเยี่ยกลางวันแล้ว เย็นใจเย็นใจเย็น รอเลยหนุ่ย
กลางวันไม่โหดกว่าเหรอวะกลางวันโหดกว่าปะ
กูชอบกลางคืนเลย
กลางวันมันแค่มีตันอะ
มันได้ทีไม่ได้บางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดี
แต่กลางคืนมันอันติมันดีไง
มันคืออันติแม่งแหละ
โดนไปทีแบบโอ้โห
ล่าง
เดินไม่ถ่วง
เฮ้ย
เนี่ย
บนระวัง ชิ้นหนุ่ยยังไงน่ะ
ขอเล่นมานาแป๊บนะ
กูเล่นอะไรกูเอาตัวรอดได้ตอน
เอ้ยนุกใจเย็นกูรีมานาอยู่
อันดับไปเอาล่างอันดับไปเอาล่าง
มาเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
มึงว่ากูสู้มันได้ปะล่ะ
เฮ้ย
ไม่เข้าอ่ะ
หนุ่ยตายฮะ
ขอเลือดขอเลือด
เอาเฮียแล้ว โอ้โหอันนี้เอารอดไม่ได้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยังไงวะ
ดันเลยดันเลย
โอเค
เดี๋ยวกูดันไป
ไหนไม่ทันอยู่แล้วไม่ทันอยู่แล้ว
อ้าวตายสิอย่างเงี้ย
เอาเลยช่วงเวลาทองคำ
เวลาทองคำ
กูตายสิอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งวินวอล์กนะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไปแบ็คโฮ
เอ้ยเอาไหมข้างบน
บนแย่ไม่มีมานานแล้วเพื่อน
เลี้ยงให้นุกดีกว่า
เอ้ย
ใกล้จะอิ่มนะ
เออนุกเอาไปเลย
โอ้ยเหี้ยหลังๆกูรับไม่ทัน
กูไม่เอาเบสเดี๋ยวรอบ
แล้วมีเล่นแทนอย่างเดียว จะให้กูยิงแล้วบ่อยๆ
เฮ้ยกูได้รองเท้าแล้ว
หน่วยมีรีมานาให้กูไหม ไอ้หนุ่ยอยู่ไหนวะ
มีนะ รออีก20 วิ
โหหนุ่ยคนละทิศเลยวะ
หาเหยื่อก่อนหาเหยื่อ
ปะหาเหยื่อกัน หนุ่ยขอมานาหน่อย
ไม่มีเลย
ได้ได้
เนี่ย
อยู่อีก 7 วิ
เนี่ย
แทนพร้อมแล้ว
หนุ่ยมานา
ตันได้ก็เข้าไอ้ตัวนี้กัน
2 11 10 9
เนี่ย
เขาบวกกันแล้วหนุ่ย
เฮีย
ฆ่ากันยับแล้วหนุ่ย เออ
ตีไปตีไปเพื่อน
เอาต่อ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ที่อนาถ
เฮ้ยต่อ
ยังไงตรงนี้
เอาเฮ้ย
โอ้พี่หนุ่ย
หืม
ตีเฉย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามึงไปตาย
หนุ่ยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือ
ๆเฮ้ยเมื่อกี้กูไม่ใช้
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือกูไม่ได้อะไร
กูไม่ใช้เหี้ยอะไรเลย
พี่หนุ่ยเขาเล่นเลด
เลย
หนุ่ยเขาเล่นสายแครี่
กูไม่ได้เหี้ยตัวเดียวเนี่ย
แล้วตะกี้คุยกันว่าจะเลี้ยงไอ้นุก คืออะไร
เหี้ยหนุ่ยไง
ไอ้กูเลี้ยงไอ้นุกเว้ยกูเลี้ยงแฮมเมอร์มันเอาไหนที่หนุ่ยแย่งไปแดกหมดเลย
เวนเอ้ย
ต่อเลยต่อเลยต่อ อ้าวที่หนุ่ยเข้า
ไอ้หนุ่ยมานาหมดนั่นไง
นั่นไง
ไอ้หนุ่ยกูจับภาพมึงอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้แทนถอย
เอา
คุ้มหรอก
กูจะไปทันไหมเนี่ย
เห็นมาวางเพิ่งวางกลับบ้านเลย
ตายหมด
กูว่าเฮ้ยแคนรอดเปล่าวะ
เดินมาแทนยื้อไว้เพื่อนแข็งใจไว้
อุ้ย
ตาย
ตัวแตก
ที่หนุ่ยเข้า
ไอ้หนุ่ยห้าว
นี่ไงก็มันมีตัวปัญหาอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยตอนนี้
เข้าไปแล้วยืนเอ๋อด้วยนะไอ้สัตว์
เข้าไปแล้วแบบอุ้ยอุ้ยมานาหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเข้าไปแล้วมันมาหมด
เออ คุยกันว่าเลี้ยงไอ้นุกแล้วยังไงไอ้หนุ่ยล้า3ตัว
เฮ้ยเมื่อกี้กูไม่ได้ลาด้วย
เวลาเหี้ยแปะแปะแปะ
เดี๋ยว
ยังไง
เฮ้ยข้างบนบวกกันแล้วเหรอ
นุกกินอะไรวะ
เนี่ย
เดี๋ยวไปช่วย
ถอยไป
ไอ้นุกอยู่นี่นี่หว่า
ใจเย็นเราเพื่อน
นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ยลิงมันยังไม่อัพเลยว่ะ
1,700 จริงไหมเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเอาดิ
เอาเดี๋ยวเอาเฮียเนี่ย
ไปเลยดีกว่าบวกเลยดีกว่า
บนอะไรเดี๋ยวกูดันบนนะฮะ
เอ้ยบวกเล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 ย
แม่งกูต้องไปแล้วแหละ ไปหนุ่ยดันถูกแล้ว
โอ้โหตายห่า
เดินมาเดินมา
โอ้ยตายว่ะ
เดินมากูดิ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นี่เฮียเกิดแล้วแหละ
แม่
การโหดแล้ว
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยตัวนึงว่ะ
มี
ไม่กูมีเฮด
มีโดดปะ
เลี้ยง
มีหมดอ่ะ
หิวเนี่ยหิวมากเลย
ตัวนี้ ทันปะวะ ทัน
เยสไอ้โหด
รู้ว่าไปแดก
เฮ้ยใช่เหรอ
แดกเนี่ยรอ
มึงไปช่วย
สี่ตัว
ไอ้หนุ่ยอีกเยอะป่ะ
เพื่อน
เอ้ยไอ้หนุอีกเยอะป่ะ
สี่ตัวนะ สี่ตัว
อีกตัวนะ
สี่
เดี๋ยวถ้ามันไม่คอนด้วย
เฮ้ยเขาก็ตัวเลทเยอะเขาก็ตัวเลทเยอะ
เมื่อกี้มันตามว่ะ มันอยู่ยังมีความหวังใช่ไหมวะ
ใช่ใช่
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว ไอ้นี่ก็ตีจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาชิบหายแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
ไปแล้วกูไปแล้วทิ้งทิ้งเลยแทนถ้าไม่ได้ทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีทันป่ะหนีทันป่ะ หนีทันป่ะ
ไม่ได้ทิ้งเลยทิ้งเลย
กูดึงความสนใจให้อยู่ไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ยใครโดนเสียงใครโดนโอ้โห
โอ้ เช็ดโดพี่หนุ่ยผู้เสียสละ
เฮ้ยเหี้ยพี่หนูเสียสละ
ให้หน่วยแม่งเสียสละสัตว์จริง
พี่ก็เป็นตัวล่อ เดี๋ยวกูแต่งเพลงให้ไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
ไม่ได้นึกถึงคุณงามความดีมึง
คือมึงเคยดูในหนังป่ะที่แบบ เวลาทำผิดอ่ะตัวละครทำผิดอ่ะแล้วแบบรู้สึกผิด เลยยอมไปตายอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกหนังซอมบี้อ่ะเออ
อ๋อ
อยากได้กลางคืนมากเลยเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยวาเดนวาเดนวาเดน
ไอ้
แทน
วาเดนวาเดนเอาดิเอาดิเอาดิ
นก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 มันไล่กูเว้ย
ไป
คุยมันไม่กลางคืนไหนที่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ต่อต่อต่อ
นี่อีกสามตัวให้หลัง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 ระวังหลัง
เนี่ยกูล่ออยู่เนี่ย
ได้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 
มาเนี่ยไอ้สัตว์เห็นไหม
กูจะแทงให้มิดเลยเด็กไป
หมดแดกแดก
อ้าว
น้อง
ชาโดมาหลังว่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าพี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เล่นดีๆเฮียไม่ต้องเลี้ยงนะ เฮียเกิดกำลังพอดีเลย
เครื่องจักรกูเลี้ยงตัวนี้ก็ได้กูเลี้ยงตัวนี้
เหลือเยอะวะเลี้ยงเฮียก็ได้
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์เดียวไม่อยู่ให้
เฮ้ยมาอีกตัวนี้
นี่เฮียได้สถิติเลย
ไหนมีอีกตัวเปล่าวะมีอีกตัวเปล่าวะ โอ้ยตอนนี้ใจกำลังฮึกเหิมเลยเนี่ย
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำ
วาเดนนะวาเดนนั่นน่ะ
เหลือกี่ตัววะเฮีย
ไหนไหนไหน
ไอ้เพิ่ง
5 6
ตีแหลกมันดิ เฮ้ยหนูจะ
เย็ด
เอ้ย
เข้าแล้วนะ
แม่นี่ไงลอยมีโดด
ไอ้กลางอ่ะ
สวยเฮีย
เอาเนี้ย
พอก่อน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 
โอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น
คิดว่าเลนมันจะสู้พีเได้วะ
เออ
ไปได้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยยังไง
เฮ้ยตันดิเฮียไปไปโดดแล้วตัวหินได้ปะ
เอาดิโดนดิ
มึงไม่โดดมูลก่อนวะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน งามไส้ว่ะ
เสียโทษทีตัวหนึ่ง
ถอนเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้โห
กับพี่ ทหารไอ้แดงนั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด